สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาเจอกับครูมดอีกแล้วนะคะกับรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเรื่องที่เราจะเรียนจะเป็นบทใหม่แล้วเนาะในเรื่องของอัตราส่วนนะคะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจนะคะเรื่องนี้จากคลิปวิดีโอในวันนี้กันเลยค่ะนักเรียน ค่ะก่อนอื่นนะคะเรามาดูกันที่ความหมายของคำว่าอัตรากันก่อนนะคะอัตรานะคะก็จะหมายถึงข้อความที่แสดงความสัมพันธ์ของปริมาณ2ปริมาณนะคะซึ่งปริมาณทั้งสองอาจมีหน่วยเดียวกันหรือต่างกันก็ได้ค่ะนักเรียน ค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะข้อที่1ครู1คนต่อนักเรียน30คนนะคะในข้อนี้ทำไมคะจะมีหน่วยเดียวกันนั่นก็คือคนนั่นเองค่ะนักเรียน ข้อที่2นะคะความเร็วรถยนต์70กิโลเมตรต่อ1ชั่วโมงนะคะในข้อนี้จะมีหน่วยต่างกันก็คือกิโลเมตรแล้วก็ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ข้อที่3นะคะฉันมีเงิน600บาทแบ่งให้น้อง3คนนะคะหน่วยในข้อนี้ก็จะเป็นหน่วยต่างกันก็คือบาทแล้วก็คนนั่นเองค่ะ ข้อที่4ในเวลา10นาทีธนพลวิ่งได้ 2,500 เมตรมนตรีวิ่งได้ 2,900 เมตรอันนี้จะเป็นหน่วยเดียวกันเลยก็คือเมตรนั่นเองทั้งสองเลยนะคะ ข้อ5นะคะจำนวนไก่7ตัวต่อจำนวนเป็ด9ตัวนะคะในข้อนี้มีหน่วยเป็นตัวเหมือนกันนะคะเราก็จะเรียกว่าหน่วยเดียวกันนั่นเองค่ะ ข้อที่6นะคะจำนวนพนักงานชายนะคะ150คนต่อจำนวนพนักงานหญิง200คนนะคะในข้อนี้นะคะมีหน่วยเป็นคนเหมือนกันนะคะก็เลยเป็นหน่วยเดียวกันนั่นเองค่ะ ค่ะอย่างที่คุณครูบอกไปนะคะการเปรียบเทียบนะคะที่แสดงความสัมพันธ์ของปริมาณ2ปริมาณขึ้นไปนะคะซึ่งอาจจะมีหน่วยเดียวกันหรือว่าหน่วยต่างกันก็ได้นะคะอันนี้เราจะเรียกว่าอัตราใช่ไหมคะ ถ้าเรานะคะถือตำแหน่งเป็นสำคัญนะคะเราก็จะเรียกว่าอัตราส่วนนั่นเองค่ะนักเรียน ค่ะเราก็จะใช้สัญลักษณ์นะคะเขียนนะคะก็จะเป็น A นะคะแล้วก็จะมีจุด2จุดนะคะแล้วก็ B หรือนะคะ A นะคะเขียนในรูปของเศษส่วนนะคะก็คือ A ต่อ B นะคะคราวนี้นะคะสัญลักษณ์เหล่านี้นะคะก็จะเขียนแทนด้วยอัตราส่วนปริมาณ A นะคะต่อปริมาณ B นั่นเองนะคะซึ่ง A นะคะก็จะเรียกว่าจำนวนแรกของอัตราส่วนหรือจำนวนที่1นั่นเองส่วน B นะคะก็จะเรียกว่าจำนวนหลังของอัตราส่วนนะคะหรือว่าจำนวนที่2นั่นเองค่ะ A กับ B นะคะก็คือตัวเลขหรือว่าปริมาณ2ปริมาณนั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างนะคะการเขียนอัตราส่วนจากรูปที่กำหนดให้กันนะคะในตอนนี้นะคะครูยังไม่ให้พวกเราเขียนในรูปของอัตราส่วนเนาะนะคะ ครูให้นักเรียนดูรูปภาพแล้วก็ตอบเป็นอัตราส่วนก่อนนะคะ ตัวอย่างเช่นกบ3ตัวต่อแมว4ตัวแบบนี้นะคะมาดูกันที่ข้อ1ค่ะ ข้อ1นะคะก็จะเป็นผึ้ง5ตัวต่อเป็ด2ตัวนั่นเองเนาะ ข้อ2นะคะเสือ1ตัวต่อหมี6ตัวนะคะ ส่วนข้อที่3ก็จะเป็นม้า3ตัวต่อวัว7ตัวนั่นเองค่ะ ไม่ได้ยากเลยถูกไหมคะนักเรียนอาคราวนี้นะคะ หลักการเขียนอัตราส่วนกันต่อเลยเนาะ
ค่ะเรามาดูหลักการเขียนอัตราส่วนกันก่อนเลยนะคะสำหรับข้อที่1นะคะอัตราส่วน A ต่อ B นะคะจะพิจารณาเฉพาะกรณีที่ A และ B เป็นจำนวนบวกเท่านั้นนะคะนักเรียนย้ำนะคะว่าเป็นจำนวนบวกเท่านั้นเนาะ
ค่ะสำหรับข้อที่2นะคะตำแหน่งนะคะของจำนวนในแต่ละอัตราส่วนนะคะมีความสำคัญนะคะ กล่าวก็คือว่า อัตราส่วน A ต่ออัตราส่วน B นะคะ ไม่ใช่อัตราส่วนเดียวกันกับอัตราส่วน B ต่อ A นั่นเองนะคะ หรือพูดให้เราเข้าใจง่ายๆก็คืออัตราส่วน2อัตราส่วนนี้จะไม่สามารถสลับที่กันได้นั่นเองค่ะนักเรียน 3นะคะ
ข้อที่ 3
อัตราส่วนที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณ2ปริมาณที่มีหน่วยเดียวกันนะคะ ย้ำว่าหน่วยเดียวกันนะ และมีความชัดเจนว่าเป็นหน่วยของสิ่งของนะคะ จะไม่นิยมเขียนหน่วยกำกับเอาไว้นะคะ เช่นอัตราส่วนของจำนวนนักเรียนชายต่อจำนวนนักเรียนหญิงเป็น15ต่อ26นั่นเองเนาะ จำนวนนักเรียนชายนะคะ มีหน่วยเป็นคน แล้วก็จำนวนนักเรียนหญิงก็มีหน่วยเป็นคนเหมือนกันนะคะ เขาจะไม่นิยมเขียนหน่วยกำกับไว้เห็นไหมนักเรียน ส่วนข้อที่4นะคะ นักเรียนอัตราส่วนที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณ2ปริมาณที่มีหน่วยต่างกันนะ ในข้อนี้นะคะ หน่วยต่างกันนะนักเรียน เราจะเขียนหน่วยกำกับเอาไว้นะคะ เช่นอัตราส่วนจำนวนมะนาวต่อลูก เป็นลูกนะคะ ต่อราคาเป็นบาท นะคะ ก็จะเป็น3ต่อ5นั่นเอง นักเรียนดูนะ หน่วยของมะนาวก็จะเป็นลูกถูกไหมคะ แล้วก็หน่วยของราคาหรือว่าเงินก็จะเป็นบาท หน่วยต่างกัน เราจะเขียนหน่วยตรงนี้กำกับเอาไว้ก่อน ก็คือมะนาวเป็นลูกต่อราคาเป็นบาท ก็จะได้เป็น3ต่อ5นั่นเองค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนจำหลักการการเขียนอัตราส่วนกันได้แล้วใช่ไหมคะ คราวนี้นะคะเราก็จะมาเขียนอัตราส่วนกันนะเรามาดูตัวอย่างกันที่นะคะ ข้อที่1นะคะ ใจดีเลี้ยงเป็ด100ตัวนะคะ เลี้ยงไก่95ตัว นักเรียนดูตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าหน่วยตรงนี้เหมือนกันหรือเปล่า มีหน่วยเป็นตัวเหมือนกันนะคะ เห็นไหม คราวนี้นะคะ อัตราส่วนของจำนวนเป็ดต่อจำนวนไก่นะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ100ต่อ95นั่นเองนะคะ อะไรมาก่อนนักเรียนก็ขึ้นก่อนเห็นไหม เป็ดมาก่อนก็เป็น100ต่อ ไก่มาทีหลังก็จะเป็น95นั่นเองนะคะ ข้อที่2นะคะ พอใจปลูกมะนาว 150 ต้นนะ ปลูกมะม่วง 210 ต้น คราวนี้หน่วยเป็นอะไรคะ หน่วยเป็นต้นเหมือนกันเลยนะคะ เห็นไหม อัตราส่วนของจำนวนมะม่วงต่อจำนวนมะนาวก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย อัตราส่วน 210 ต่อ 150 เลย 210 นักเรียนดูนะคะว่าเขาถามอัตราส่วนของจำนวนมะม่วงนะ ต่อจำนวนมะนาว แสดงว่าจำนวนมะม่วงจะต้องขึ้นก่อนเห็นไหมคะ จำนวนมะม่วงก็คือ 210 เราก็จะเขียน 210 ก่อนนะคะ เป็นจำนวนแรกถูกไหม คราวนี้ต่ออะไรเอ่ย ต่อจำนวนมะนาว มะนาวคือเท่าไหร่เอ่ย 150 ก็คือต่อจำนวน 150 มาทีหลังนั่นเองนะคะ นักเรียนห้ามสลับที่กันนะ ตรงนี้คุณครูย้ำแล้วนะคะ อะไรมาก่อนก็ให้เขียนก่อนเนาะ อะไรมาทีหลังก็เขียนทีหลังนะคะ ค่ะ ข้อที่3นะคะ แจกสมุดเล่มใหญ่ 6 เล่มนะคะ ต่อนักเรียน 1 คน คราวนี้หน่วยต่างกันนะนักเรียน หน่วยเป็นเล่มกับเป็นคนนะคะ อัตราส่วนเปรียบเทียบจำนวนสมุด เป็นเล่มต่อจำนวนนักเรียนเป็นคนเห็นไหม ตรงนี้เราจะใส่หน่วยเข้าไปด้วยนะคะ ในอัตราส่วนตรงนี้เนาะ ก็คือเป็นเล่มต่อจำนวนนักเรียนเป็นคนนะคะ เพราะว่าในข้อนี้หน่วยต่างกันนะคะ เป็นเล่มต่อจำนวนนักเรียนเป็นคนเป็น6 ต่อ 1 นั่นเองค่ะนักเรียน